ชี
ชีแปลว่าเขา
ภาษาอังกฤษ
เขาที่เป็นผู้หญิงอ่ะคำเนี้ย
อืม
นะ เขาเป็นคุณครู
อือหือ
เซี่ยเซี่ยแปลว่า
ขอบคุณ
อู่เคอฉี่แปลว่าไม่เป็นไร นะ
อะไรนะ
ปูเคอฉี่
ปู่ ปู่เคอฉี่
ใช่แปลว่า
ไม่เป็นไร
ใช่อ่ะมาเริ่มตั้งแต่แรก หนีห่าว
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 หนีชื่อเหล่าชื่อมา
หนีชื่อเหล่าชื่อมา
ปู่ชื่อ
ปู่ชื่อ
我不是老师
วอปู่ชื่อเหล่าชื่อ
我是学生
我ชื่อเฉวยเชิง
他是老师
อะไรนะ
他是老师
คาชื่อ เหล่า
老师
ชื่อ
ต้อง 谢谢
เซี่ยเซี่ย
不客气
อะไรนะ
不客气 อ่ะแปลนะ你好แปลว่าสวัสดี
อือหือ
เอาแปลให้พี่ฟัง
หนีห่าว
แปลว่า
สวัสดี
ต่อเลยค่ะ
หลี่ หลี่ชื่อเหล่าชื่อมา
แปลว่า
คุณเป็นคุณครูไหม
เก่งมากปู่ชื่อ
ปู่ชื่อ
แปลว่า
ไม่เป็น
เก่งมาก我不是老师
我不是老师
ว่า
ฉันไม่เป็นคุณครู
ต้องค่ะ ต่อเลยค่ะ
我ชื่อ
ขอชื่ออะไรนักเรียน นักเรียนออกเสียงว่า นักเรียนออกเสียงว่าไงคะ
ว่า
学生
เฉวยเชิง
อ่ะฮะ我是学生แปลว่า
ฉันเป็นนักเรียน
ต้อง他是老师แปลว่า
他ชื่อเหล่าชื่อ
แปลว่า
เขาเป็นคุณครู เขาเป็นคุณครู
มากค่ะเซี่ยเซี่ย
เซี่ยเซี่ย
แปลว่า เซี่ยเซี่ยแปลว่าอะไรคะ เซี่ยเซี่ยแปลว่าอะไร
เซี่ยเซี่ยแปลว่าขอบคุณ
เก่งมากปู่เค่อฉี
ปู่เคอฉี่
แปลว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เก่งมากอ่ะอ่านทั้งหมด รวดเดียว
หนีห่าว หนีห่าว หนีชื่อเหล่าชื่อมา ปู่ชื่อ หวอปู่ชื่อเหล่าชื่อ 我ชื่อ
学生จดคำนี้
เฉวยเฉวยเชิง
ต่อไป
คาชื่อเหล่าชื่อ
อ่ะฮะต่อไปค่ะ
เชี่ยเชี่ย
ปู่เค่อฉี
อะไรนะ
ปู่เค่อฉี
ปู่เคอฉี่
แปลว่า
ไม่เป็นไร
เก่งมาก อ่ะเริ่มแปลทีละตัวแปลเอง แปลเป็นไทยล้วนมาเลยค่ะ
เป็นไทยเหรอ
ใช่ค่ะ
แบบต้องอ่านไหม
เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังก็ได้อ่ะไม่งั้นเธออ่านก็ได้อ่ะ
หนีห่าว
แปลค่ะแปลมาเลยพี่จะไม่ถาม
สวัสดี หนีห่าวสวัสดี หนีชื่อเหล่าชื่อมา คุณเป็นคุณครูไหม ปู่ชื่อ ไม่เป็นหวอปู่ชื่อเหล่าชื่อฉันไม่เป็นคุณครู
บออะไร
วอ วอชื่อ
อ๋อชื่ออะไร
เจอะไรนะ
เฉวยเชิง
เฉวยเชิง
โจทย์ค่ะคำนี้เดี๋ยวพี่จะเอาให้โจทย์ เฉวยเชิงคำนี้เห็นไหมพี่ให้โจทย์ไปแล้ว
ตรวจแล้ว
เฉวยเชิงแปลว่า
นักเรียน
ออกเสียงว่า
เฉวยเชิง
นักเรียนออกเสียงว่า
เฉวยเชิง
ชีออกเสียงว่า ออกเสียงว่าไงคะ อันนี้เป็นคำแปลเฉยๆนะคำว่าชีเนี่ย แต่พี่ให้หนูอ่านคำนี้คำนี้ออกเสียงว่าไงคะ ทา
ค่ะ
อันนี้ก็ออกเสียงว่าทาแต่ว่าแปลว่า he he แปลว่าอะไรคะ เขา
เขาผู้ชาย
ต้องแล้วชีล่ะ
เขาผู้หญิง
โอเค อ่ะเอาใหม่ ชีออกเสียงว่า
ค่ะ
ทาแปลว่า
เขาผู้หญิง
ต้องและ he ล่ะคะ ออกเสียงว่า
ทาปะ
ต้องค่ะ แปลว่า
เขาผู้ชาย
ต้องและอันเนี้ย เสียเสีย เอาใหม่ไหนออกเสียง
ช่วยคำไหน
คำนี้ค่ะเสียเสีย
อะไรนะ
เสียเสีย
เซี่ยเซี่ย
ต้อง แปลว่า
ขอบคุณ
ต้องค่ะ ไหนออกเสียงพี่ฟังหน่อย เสียเสีย
เซี่ยเซี่ย
เสียเสียแปลว่า
ขอบคุณ
โอเค ต่อค่ะ อ่ะไหนแปลสิทาชื่อเหล่าชื่อแปลว่า
他ชื่อเหล่าชื่อแปลว่าเขาเป็น คุณครู
เสียเสีย
ขอบคุณ
อูเคอฉี
ไม่เป็นไร
โอเควันนี้พอแค่นี้ ห้ามลืมนะพรุ่งนี้พี่จะถามใหม่
อืม
แล้วก็พี่ส่งพินอินไปให้ในแชท
อือหือ
ไปจำมาด้วย
โอเค
จะต่อก่อนไหมเอาพินอินต่อไหม
ไม่
ทำไมไหนอ่านออกเสียงพินอิน
อืม
อ่ะคำแรกออกเสียงว่า
ปอ
ต่อเลยค่ะ พอ
พอ
มอ
มอ
ฟอ
ปอ
เตอ
เตอ
เธอ
เธอ
เนอ
เนอ
เลอ
เลอ
เกอ
เกอ
เฮอ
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 จี
จี
ชี
ชี
ซี
ซี
จือ จือ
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 ซือ
ซือ
ยือ
ยือ
ตือ จือ
จือ จือ
ชื่อ
ชือ
ซือ
ซือ
อี
อี
อู
อู
อ่ะออกทั้งหมดเอง
ปอ พอ มอ ฟอ เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จือ ชือ ซือ ยือ จือ ชี
นะ
ชื่อ
แล้วก็อะไรต่อ
ซือ อี อู
โอเคค่ะเก่งมากเดี๋ยว มาต่อที่สระกันแล้วก็จะมีคำศัพท์ข้างล่างต่อ
ไปกินข้าวก่อน
โอเคโอเค แค่นี้